กระดูกสันหลังปลิ้นเดินตัวเอียงทำท่าไหนครับ หนึ่งในสาเหตุที่คุณเดินตัวเอียงนะครับ เพราะว่าหมอนรองกระดูกของเรานะครับ มันปลิ้นแล้วไปกดทับเส้นประสาทนะครับผมลักษณะการปลิ้นอย่างเช่น คุณก้มหลังไปข้างหน้าเนี่ยฮะมันก็จะปลิ้นไปทับเส้นประสาทตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับทำให้คุณมีอาการเจ็บมากร้าวลงมาช่วงของขาเลยนะครับนี่การปลิ้นนะครับมันจะมีการปลิ้นไปทิศทางทางด้านซ้าย แล้วก็ทิศทางด้านขวานะครับผมตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีการปลิ้นมาด้านนี้นะครับ แสดงว่าคุณเอียงไปด้านนี้ไม่ได้ เพราะมันจะเจ็บมากนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายคุณต้องเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จะทำให้คุณเดินตัวเอียงไปทิศทางแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ ให้คุณตามตามตามยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเดินตัวเอียงมาด้านนี้นะครับ วิธีการแก้ไขเลยคือ ให้เอาด้านที่คุณเอียงนะครับ ชิดกับกำแพงนะครับ จากนั้นให้เราพครับใช้เป็นข้อสะโพกนะครับ ด้านที่มันเอียงนะครับผมนะนะฮะค่อยๆมาดึงมาชิดในตำแหน่งของช่วงบริเวณกำแพงนี่ครับผมนี่เลย แล้วก็ปล่อยนะครับผมนะฮะชิดมาอย่างนี้จะสังเกตว่าลำตัวมันจะต้องเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมค่อยๆทำนะครับ ใครที่สามารถทำได้ดีขึ้น ค่อยๆ ขยับตัวไปด้านนอกนะครับ อย่างนี้แล้วค่อยๆ เอาสะโพกไปแตะอย่างนี้นะฮะนะครับ ขึ้นลงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้นะครับทำมาเท่าที่ไหวนะครับ ใครไปไกลนะครับ แล้วยิ่งปวดนะครับ ให้ขยับมาข้างในนะครับ เหมือนเดิมนี่ฮะแล้วค่อยๆ เอาสะโพกมาแตะอย่างนี้นะครับ คุณอาจจะหาเป็นเป็นผ้าหรือหมอนมารองตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะช่วยเพิ่มสเปซหรือช่องว่างได้เยอะขึ้นนะครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ ผมถ้าคุณนะครับเดินตัวเอียงมาด้านนี้นะครับ ให้เอาขาด้านปกตินะครับไขว้มาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มือเท้าสะเอวนะครับ แล้วก็จากนั้นค่อยๆยกแขนนะครับ ข้างที่คุณเดินตัวเอียงมายกแขนขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เลย แล้วค้างไว้ สิบ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ ลองทำสองท่านี้ดูนะครับผม อาการเดินตัวเอียงก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ